สวัสดีครับแฟนเพจมีคนถามมาเยอะเลยเรื่องของชามือนะครับ อาการชามือนี่เกิดจากการสั่งชามากิน ไม่เกี่ยวนะชาตรงเนี้ย ชามันใส่ถุงมืออย่างเงี้ยอาการชามือมันจะเกิดจากตัว เวลาเราคอเราครับจะมีเส้นประสาทวิ่งผ่านมาเลี้ยงไอ้ปลายมือเรานะ ปลายมือนี่มันก็จะมีตรงเนี้ย ดูมือตัวเองบ้างนะหยิบมือตัวเองขึ้นมาดู โอ้ไม่ใช่ยกมือตัวเองขึ้นมาดู มันจะมีพังผืดตรงเนี้ย เนี่ย มันรัดนะครับ มันไม่ใช่รัดเฉพาะด้านหน้านะมันรัดรอบเลยนะครับ นะรัดอย่างเงี้ยเหมือนง่ายๆเหมือนเรามือ เหมือนเรากำนิ้วอย่างเงี้ยกำมานานแบบรัดแน่นๆเนี่ยมือจะชานะก็ชั้นใดก็ชั้นนั้นนั่นคือหมายความว่ามันตรงนี้มันรัดนะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหมตรงบริเวณข้อ ก็รัดเหมือนกันถ้าเกิดเรานั่งงอนี่นานๆงออย่างเงี้ย งอกงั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 กอย่างเงี้ยใช้เมาส์อย่างเงี้ยมันก็เสียดสีเกิดการบาดเจ็บสองข้างเลยนะครับถ้าใครเป็นข้างเดียวก็ ไม่เท่าไหร่นะคนเป็นสองข้างนี่สุดยอดนะครับเพราะว่ามือจะชาหมดพอชานานๆแล้วกำไม่ได้ กำไม่ได้เสร็จนิ้วล็อกต่างหากนะมันเชื่อมถึงกันนะครับงอตรงนี้นะ เนี่ย เวลาแก้อย่าแก้เฉพาะตรงนี้ต้องแก้ด้านหลังด้วยด้านหลังมือด้วย อาการชามือนี่สามารถแก้ได้ด้วยตัวเองนะครับ นะเวลาแก้เราก็ ทำบ่อยๆนะปรับเส้นตัวนี้ก่อนนะเราคลาย ด้านบนก่อนนะลองลุกขึ้นมาแล้วก็ลองคลายตามบริเวณนี้ก่อนนะ คลายก่อนนะครับ คลาย บริเวณตรงเนี้ยกล้ามเนื้อ pectoralis minor นี่ก่อนคลาย นะตรงนี้ก็รัดเหมือนกันคลายมากๆนะ อาจารย์จะแก้มือเดียวก่อนนะคลาย พอคลายเสร็จแล้วก็ลองกรรเชียงยืดออกไปนะกรรเชียง ยืดออกไป ยืดกรรเชียงนะครับ หมุนไปเลย ลองหมุนกรรเชียงออกไป หมุน นะเราก็หมุนฝั่งนี้ ให้มันเกิดการสมดุลบ้างหมุนกรรเชียง ไม่ต้องไปว่ายน้ำนะตีกรรเชียงบกนี่แหละดีสุดแล้ว ตีกรรเชียงออกไป นะเราลองยืดดู ยืด ตรงด้านเนี้ย ยืดออกไป ค้างไว้ ยืด นะ มันก็รู้สึกตึงๆแล้วคราวนี้เราก็ใช้ ยาหม่องนะใช้น้ำมันก็ได้อันนี้เป็นยาหม่องพิเศษหน่อยหนึ่งของอาจารย์ คนไข้มา รักษาว่ายังไม่ได้ใช้ยาหม่องเลย ลองใช้ยาหม่องหน่อยเราก็ลองใช้ดู เอาทาเลยนะครับทายาหม่องเลย ทาบริเวณที่มันเป็นเนี่ย ลูบไปเลยเนี่ยด้านหน้าเนี่ย หน้าแขนนะจนถึงเลยนิ้วก็ศอกเข้าไป หลังแขน เหมือนเราอาบยาหม่องอะ ลูบเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายมาก ลูบเข้าไป อย่าทำข้างเดียวนะ ทำสองข้างไปเลยจะได้สมดุล เนี่ย ลูบอย่างเดียว ให้มันลื่นๆหน่อยหนึ่งนะ ใส่มือเราไว้ เทคนิคมันไม่ได้อยู่ตรงยาหม่องนะครับ เทคนิคมันอยู่ตรงมือเรานี่ให้ดู นะคุณถูไว้ดีๆนะ ตรงนิ้วโป้งเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกัน นะจับแน่นๆนะครับใช้พลัง ในการจับนี่เห็นไหม มันขึ้นอยู่กับการจับ หนังนะครับ นะมันเป็นพังผืดนะ มันต้องจับให้มันเลยหนังไป เลยผิวหนังมันจะเจอพังผืดเราก็ลูบพังผืดออกไป ไม่ใช่ทายาหม่องนะบางคนไปทายาหม่องก็ไม่หายนะ เนี่ยมันต้องเนี่ยคุณต้องใช้พลังมาก นะ มือเราจับไว้เราก็ดึงมือนี่แขนที่ดึงมานะอย่างเงี้ย แล้วก็หมุนแขนเห็นไหม ลูบมันไม่ใช่ลูบยาหม่องนะเนี่ย มันจะร้อนเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับพลังเรา เนี่ย ดูให้ดีเนี่ย นะลูบบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ ใกล้ๆเลยนี่ เนี่ย นะเราก็จับอย่างนี้ นี่ อย่างเงี้ย ไม่มีการชามือเลยนะเนี่ย ลูบไปเลยลูบออกนะครับจะลูบเข้าเพราะลูบเข้ามัน ลูบขนตัวเองแล้วมันจะเจ็บนะต้องลูบออกไป นะถ้าเราไปทำให้คนอื่นก็ลักษณะคล้ายๆกัน นะอย่างเงี้ยตรงเนี้ย เนี่ยลูบสังเกตแรงไหมดูเส้นขึ้นเลยนะครับเนี่ย ใช้แรงนะครับลูบแรงมากนะไม่ใช่ว่าเราลูบนิดเดียวนะเนี่ยเห็นไหมของอาจารย์เส้นขึ้นเลยเพราะว่าอาจารย์ลูบแรงมาก มันถึงจะเลยไปถึง ผิวหนังออกไปนะเนี่ยมาดันเลย นะครับถ้าเราเป็นนิ้วล็อกเราก็ลูบตรงนิ้วเนี่ยกำไว้นะลูบออกไป นะครับ มันไม่ใช่ว่าเราไป ทายาหม่องมันจะหายนะยาหม่องมันไม่ได้ไป ขนาดนั้นเราแค่ ลูบไปมาก นี่นะ หมุนไปหมุนมาหมุนมือไปตาม นะ รู้สึกว่าเราก็ลองกำดู เนี่ย คล่องมือแล้ว อย่าลืมนะครับคลายนี่ก่อนไล่ลงมา ที่ปลายนิ้วแล้วก็ ลูบบริเวณ carpal tunnel สิ ช่องตรงนี้นะเราลูบออกไป นะลูบออกไปมากๆนะ เนี่ยมันจะคลายได้เยอะ มี ประยุกต์ได้นะประยุกต์ได้อย่าบอกว่า เป็นมือขวาแล้วมือซ้ายทำยังไง แล้วเป็นมือเดียวทำสองมือเป็นยังไงก็ทำให้ดูสองมือแล้ว นะ โอเคนะครับลองไปฝึกกันดู